ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ ก็วันนี้เรามาอยู่ในหน้าของยูฟ่าหกห้าหกกันเช่นเดิมค่ะ มาเล่นบิกินี่นะคะ สาวบิกินี่แห่งพัทยาเองค่ะทุกคน เริ่มต้นมา bet สามสิบ ค่ะทุกคน พกทุนมา หนึ่งพันสองร้อย บาทมาเล่นบิกินี่พาราไดซ์เองค่ะทุกคนค่ะ ไปเริ่มกันเลย อือหือวัดมาเกือบสุดท้าย ทำไมไม่มากลางๆวะแบบแรกๆอื้อหือวัดมา ยังไงหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทคุณผู้ชม เปลี่ยน bet แล้วก็ไปหมุน auto กันเลยดีกว่า เป็น bet ห้าสิบนะคะ อือหือ ยังไงมาอีกดิอื้อหือวัดกระจายคูณสามรางวัลก้อน โตสำหรับทุกคน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาทมาไวเค็มไวนะ อือหือวัดมาเยอะ เข้าไปเยอะนะคะทุกคน ยังไงยังมาอีกไหม มาอีกไหม มาให้เราได้ลุ้นหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ สองเหลือสอง scatter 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 ยังไง ยังไง อือหืออะไรอีกอัน เอาเอาเอาโอ้โห เสียใจแย่เลย เสียใจแย่เลยนะทุกคนนะ สำหรับยูฟ่าหกห้าหกนะคะทุกคน ไปลองผิดลองถูกลองเล่นกันได้นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวเราลด bet แล้วก็เปิดเทอร์โบ โอเค เพราะว่าตอนนี้เราได้กำไรมาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะคุณผู้ชมค่ะ อือหือ scatter มาสอง โอเค มาอีกไหม เราจะยังไงขึ้น bet ร้อยไปเลย โอเค มา อือหือสามร้อยบาท มาไวเวอร์ ยังไงตามทุนคืนให้มันได้คูณสามเข้าไปอีก ห้าร้อยสี่สิบบาทนะคะคุณผู้ชม ก็วันนี้ขอพอแล้วนะคะกำไร หนึ่งพันกว่าบาทนะคะ หนึ่งพันนิดๆนะคุณผู้ชมสำหรับยูฟ่าหกห้าหกของเรานะคะคุณผู้ชมคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์มาด้านล่างเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ